จบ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 
อีกอีก ว่า อีกนิดอีกนิด กดลงไว้ โอ้ ดีพอดีพอดีตาม
แม่แม่หนูมีเพลงเต้นด้วยแล้วหนูก็แต่งเพลงเองด้วย
พอดีตำแล้วบ่พอดีตำ
หนูแต่งเพลงเองด้วยแต่งเพลงแบบ เพลงอะไรก็ได้เด็กเจี๊ยบ ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม เราลงไปรอบหนึ่งก็พอดีเบิดเนาะ
อันนี้คือเด็กวัด
เพลงผมน่ารัก
โลละสี่บาทมางวดนี้นะไอ
อยู่ไสบ้านเพิ่งคนหา
โอ้แล้วไปเบิ่งโอ้สี่บาทกว่า
บอกเพิ่งคนหา
อืม
ฮะ
ถ้าเลยขึ้นไอ้บึงโขงหลงเราขึ้นไปน่ะหั้นมันก็ลื่นกันสตางค์
มันไม่ เออ ไปอยู่ดอก สี่บาทสามสิบสี่บาท
อืม แต่ว่า
ลุงจะไปบึงข้างหลวงบ่
สามสิบสี่สิบ
แม่นถ้าไปนี่ก็ได้
ก่อนฮอดบึงโขงหลวงก็มีอยู่มันเลย
แต่เพิ่นสิเฮ็ดโควตาให้เราอยู่
เลยวัดไปหน่อยเดียว
วัดไหนลุง
อ้าวก็วัดบัดเพียง
มันหลายมันหลายสาขาซื้อเลยเนี่ย ใช้คนก็มีบ้านโคกสีก็มี
อยู่ฝั่งขวามือมันสิมีสวนปาล์มน้อยๆดอกเนี่ยแล้วมันเป็นลานหลับ
บ่มีเบือเนาะก็ต้องบ่ได้จักบาท
ที่เราไปไอ้ ไปอันนั้นเด้
บอมสิลื่นพวกนี้อยู่
ที่เราไปบึงโขงหลงหั้นเด้
ลื่นพวกนี้อยู่เป็น
สตางค์
สตางค์พูละ
มันสิลื่นสตางค์
สามสิบ สามสิบตังค์สี่สิบตังค์ไปนั่นตัว
บึงคงหลงบึงหลง
เอ้า ก็มื้อนั้นเราว่าอั่นห้าบาทซาวหั้นเด้พ่อแม่
บึงคงหลงมันฝากผู้เด้อฝากคนแข้งผู้เด้อ
อืม
ห้าบาทซาวแล้วเรามาขายนี่ได้ห้าบาทเป๊ะหั้นน่ะ มันลื่นแค่สตางค์นั่นน่ะ แต่ว่ามันต้องขี่รถไปพู้นล่ะ
ว่าบึงคงหลงไกล
แต่อยู่นี่เจ้าก็บ่เปลืองน้ำมันหลายแล้วแต่
อืม
อยู่ไปใช้คนเขาซื้อเยอะมากกว่านี้
สี่บาทเป๊ะ
สี่บาทเป๊ะ
บาทขวด
แม่น ถ้วนเลย
บึงคงหลงเด้ห้าบาทเศร้าบ่
หมักนี้กินได้ไหมอ่ะ
ลื่นสตางค์นั่นแหละ
มันลื่นเสียแค่สตางค์ ถ้า ถ้าอยู่นี่สี่บาทอยู่น่ะก็สี่บาท
สามสิบตังค์สี่สิบตังค์
ไม่
สามสิบ
ยี่สิบตังค์
อร่อยแต่กิน
สี่บาท
ไงสิละ
ได้
ซาว
สามสิบตังค์ให้เนาะ
ประมาณนี้แหละ
เฮ้ยเคยกินแล้วเหรอ
อืมไม่อร่อย
กินได้ไหม
ไม่ใช่แต่ไม่อร่อย
ที่เราเลยน้ำมันกินหน่อยกินหลายอ่านนั้น
เออ อาจจะกินเฉยๆอ่ะ
ระยะทางนั่นเลย
อุ้ยสีนี้สวยเลยชอบสีนี้
มันจิเลยปั๊มแก๊สไปหน่อยเดียวไอ้
มันเหมือนลูกเห็บ
มันเป็นเหล็กด้านหนึ่งเลย
อ่ะ
แกบ้านบ้านใจบ้านแกอันสิกาบ่
นี่บันเพียงนะครับปั๊มแก๊สเลยไปหน่อยหนึ่ง
มันแบบเออ เจ็บเจ็บเจ็บ
อ๋อ
มันนี่หักเบาเด้ออีสานแฟน
มันมีอีกด้านหนึ่งมีกว่าจะหอดบึงกัน
หักเบา
อืม
ก็คอยหอดบึงคงหลวงแถวบึงคงหลวง
น้อง
บึงคงหลวงไกลเดี๋ยวลง จ้ะ ทำไม
<laughs> ยัง ยัง
มันก็มานี่แหละ
ยังยัง
หนูรู้แล้วหนูรู้ตั้งนานแล้วอะที่ลุงกุ้งบอกหนูรู้ตั้งนานแล้ว
เออยัง ยังยัง อยู่บ้านนู่นอยู่นาอยู่นานี่
ใช่ค่ะหนูรู้ตั้งนานแล้วลุงกุ้งบอก
คันหัวสมบูรณ์นะ
ลุงจุง ลุงกุ้งเปิดประตูให้คนเข้ามา
อืม
แต่ก่อนลุงกุ้ง หนูมีรูปภาพแต่ก่อนลุงกุ้งด้วย
แต่ก่อนไหน
แต่ก่อนนะแต่ก่อนไงตอนที่หนูเด็กๆอ่ะ
อีก
ตอนที่หนูเด็กๆอ่ะปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนกับพี่ขวัญอ่ะ
อืม
หนูมีด้วยนะ
จำได้
เข้าใจไหมไปจำเที่ยวหมู่บ้านเลยอ่ะ
หรอค่ะ
ใช่ ตอนนั้นหนูโคตรเด็กเลย
ความจริง
เป็นพูดความจริงไม่ได้ล้อเล่น
ความจริงบาดเจ็บ ยิงดูดิ
ใส่เกียร์มูสุ
เพราะว่าบ่ได้เลย